ไม่ใช่นายที่นี่เดียว ที่นี่ก็ดีใครโตแล้ว
เอาแต่ก็ไอ้ตูดมึงอยู่
ครับจิน อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดจ้าเพื่อนเรา
นุกเลย
จินอยู่ไหนอยู่ดูไบอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราแค่เราไปตั้งตำเล่ไปรู้เนาะ
ที่น้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไปเองจะดูไบ
ไกลยัง
ไม่ไกลนี่วังวิเศษนี่
เห็นว่าดูบ่อย
อันนี้ว่าตักลิ้นไปปลูกปาล์มอยู่ที่วังวิเศษ ซึ่ง5 ปีแล้วปาล์มไม่เป็นลูกง้อหนังดูบ่อยกันกี่ครั้งเนี่ย
ผมเล่นไอ้เรื่องมอง
เพื่อนไปดีไม่ต้องห่วงเพื่อนจ้า ฮะ โอเคโอเค ฉันชวนไม่ลบจังนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเค ไม่แกไม่ค่อยวางกันนี่ตอนนี้ จ้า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  เตบลูกซ่าหน้านอนมึงไม่ทำไรมึงเห็นก็ว่าเตบลูกซ่าผัก คนอื่นตามแน่แต่แกผัก
คนละปากกันบึ้ง
นี่ก็คุยกับน้องสาวที่ นะเพื่อนจ้าจ้า หรอ ปูเหรอ ปูอยู่ไหนน้อง นี่เพื่อนปีสิ้นนี่
อ้าว
รู้จักไหมเพื่อนสิ้น
แกตัดสินจำคุกแล้ว
โอ้ จ้าจ้า ก็รอยเดี๋ยวนี้น้อง นะปูขึ้นให้ตอนไหนครับ ถ้าขึ้นเนี่ยก็ดีครับ ได้จ้าปูขึ้นให้นะน้อง อย่าให้จันพลัดใบนะน้อง จ้าไม่ใจออกแล้ว เตะจันเลยนั่งเหียนรถเดี๋ยวมาแรงกับปูนี่ดิ
ไปพระมาแกติดตาม
รอ จ้าน้องจ้าจ้าจ้า รถปีไม่ถึง7 ปีตี แต่โยกับปีนะ ปีเตอร์มันโยปีแล้วปีเลยเดี๋ยวว่า ไม่ที่เอ็กจ้าจ้า
น้อย
โอเคนะปู บอกน้องๆในเจ้าป้าว่าอย่าต่อยกันนักแรงนะเนาะ มวยช่อง 7 ไม่เคยแลแล้ว แลแต่สบาปูกันหมดแล้ว รบไรกันนะน้อง จริงกาวีกันนะ เดี๋ยวไปกรุงเทพฯ ไปซื้อแกลไปให้ที่ฮานอย
แต่มึงวางที่นู่นอย่ามัวที่กูเลย มันเป็นเรื่องนั้น มันอัดไปใกล้ก็นั่น
ไม่เกี่ยว อย่างใหญ่ใกล้กัน จ้า โอเคนะ จ้า เนี่ยพี่โยวัน
มาจับได้มาน้องมา ได้ผัวสักทีแล้ว มึงอย่าไปเตะตัวกูกว่า ก็กูว่าไปเลยเหรอวะ เฮ้ย ชีวิตกูมันเรื่องที่เหรอวะ ไปโตไปตีหม้อ ไปโตไป ไปแต่กูไม่ว่าง ไปปาดอกแจไปแต่งตีเม็ดไหนแก้ว น้อยดอกแจเนี่ย ตัวดอกนี้ยังเม็ดเลย แต่กูควันหัวดวงนะ ไป
ผมดีใจที่พี่น้องชาวห้วยกอบเขายอดให้โอกาสผม พี่น้องชาวสี่แยกกันดารนอน ชาวนามันทุกท่าน พี่น้องชาวรัชรอด ชาวห้วยดา พี่น้องชาวนาขาวและย่านตาโยง ผมรักทุกคน ไปถึงพี่น้องชาวทับเหลียนและป่าเตียงครับ
เฮ้ย ร้อยบ่
ผมรัก ผมชัดเจน
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
ของใครเนี่ย
ของมึงนั่นแหละ
ของกู
เออ ไปรับซะ
ถ้ากูยืมของมึงรับแทนนะ
ไม่ได้เลย
เฮ้ย เวลามึงยืมของกูโทรได้เลย
ไอ้โทรมันโทรได้เลย แต่ของกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลย เห็นมึงรับไม่ได้ กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆ โทรศัพท์มาดู
แล้วมันมาอะไร ไอ้นี่มาลงรถตรงไหน
เดี๋ยวกูถีบตัวเดียว
อ๋อ มารถถีบเหรอ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้ วุ่นวาย คนมีธุรกิจมา หรอ ใครนี่ ทักษิณเหรอ
เนี่ยเรื่องบ้าอยู่
ว่าพรือเพื่อน
โอ้ เพื่อนเนอะทักษิณ
สิน ไหนตักอ่ะ ได้ยินไหมเพื่อน อันเพื่ แล้วเมืองใต้ต่อไหนอะเพื่อน มาเล่น้องสาวมั้งละเพื่อน เพื่อนอย่างกูแหละ
โอ้ ก็อย่างนั้น
สิน ว่าพรือเพื่อนสิน ไม่ นี่น้องสาวเธอนะ ออกกฎว่ารถตะว่า อายุเกิน 7 ปีก็ไม่เข้ากรุงเทพฯ รถไฟก็อย่าให้วิ่งไปนะเพื่อน เพื่อรถไฟเพื่อเขาก๊อกๆ เลยอะ ฮะ อ๋อ เพื่อนไม่รู้เสีย ลองถามเลยนะ จ้า อยู่ไหนสิน
แต่น้องมึงอยากมาแรงกว่าตี้ มันอยู่แค่โรงพักนั่น
หาโรงพักกลัวได้นายก็ว่าชาวบ้านตุกอยู่เนาะ ไม่ใช่ลูกผู้ชายเฉยเป็น อันเอง มึงว่าพรือ กลัวรถติดไฟแดงบีบก็ตายนายจับตายโหงแล้ว
ว้า มันฉลาดเลย บูอยู่ใจ
ทีนี้ก็เมียมันก็ยังไม่จะวางแล้ว อันเนอ เมียว่าพรือ ตอนเดียวพอพ้นไฟแดงบีบนะ ทีนี้พ้นไฟแดงพรือจริงๆ แล้ว อันเนอ อยู่บนโรงแรมชั้น 3 กูว่าคราวเดียวเท่ากันนั้น ทำพรือ กูบอกแม่หม้ายว่าน้องรอพี่ก่อน พี่ลงไปบีบแตรรถ ปลาหลังให้เมียฟังก่อน รถที่จอดชั้นล่าง แม่หม้ายว่า อย่าไปนานนะ เมียว่าใครอะ ว่าวิทยุ เอ้า ฟัง FM ก่อนนี้ลงกูจูบแม่หม้าย เมียว่าทำไมได้ ว่าเปิดจอกออกรังหมูก เอ้า ฉลาดกลั้นออกมาเบลอไหม ปล่อย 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 อย่ามัวดิ คันนี้กูกับมึงว่าด้วยความที่แคบ สั่งแม่หม้ายจะเรียกว่าพาคนนู่วินมาน้อยๆ ยกสังคมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่มึงเงินเหวยแย่ เพื่อนอยากให้แย่ ตอนนี้แหละลงรูเดิมมัน
ก็คุ้มพอเพียงเนอะ คนเราตามพระดำรัสในหลวงว่าพอเพียงได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เอาแต่เรื่องทำเกษตร เรื่องเมียหาแบบพอเพียงก็ได้ เกิดลูกให้พอเพียง ได้เมียพอเพียง กินข้าวพอเพียง นอนได้พอเพียงพอ เนี่ยนโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพอเพียง นั้นเหมือนมึงหาเมียน้อยเนี่ยแหละ จนนี่ตายโหงหาเมียน้อย
อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่หา กูไม่หาเมียน้อยก็ใช่กูรวยขึ้น
มึงอ่ะ จะเมียหลวงปันพฤติไม่เอา
ไม่ได้เมียหลวงจริง เมียน้อยแค่ไหน นอนบ้านเมียน้อยหอม ระว่าซักผ้าใส่น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียหลวงไอ้เรากูไปยืนเลย แต่ว่าซักผ้านวดเอากับตีน มาไม้แควบจากกับรำ โอ้ เมียหลวงมึง บ้านเมียน้อยน่าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ ไปถึงไม่ใช่ไปกินข้าว มันแหลงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋า น้องหุงข้าวไว้แล้วยังอะน้อง
อ๋อ น้องไม่ใช่รู้ว่าพี่มา ไซพี่ไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ ที่จริงน้องนี่หุงข้าวไว้ท่า พี่อย่ามาแบบนี้ ทีหลังพี่โทรบอกน้องก่อนนะคะ นะ นะ ที่รักนะ
ถึงกินใช่แล้วข้าว ซอยไข่จองแล้วนะ อ๋อ ปังก็ลาวล่ะ ไอ้เหลืองเปรต หอมน่ารักไปหน่อยนะเนอะ พอดีแจ้ง
เดี๋ยวพี่รอแป๊บเดียวนะ น้องไปกดข้าว หุงข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปหุงข้าว แทรก แทรก แทรก
พี่คะ ระหว่างข้าวสุก เดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
นี่น้ำส้มมันก็หวาน ไอ้เมียก็ตาหวาน เดี๋ยวกูน้ำตาลขึ้น 200 วา ร้อยนี่เป็นเบาหวาน อ๋อ ไม่ตายโหงเลยกับเมียน้อยก็บุญแล้ว ดูแลดี ดูแลดี เมียน้อยก็น่ารัก ให้กินน้ำส้มคั้นเลย ถึงเอาข้าวมาให้กิน ไปบ้านเมียหลวง ว่าหุงข้าวแล้วน้อง ไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต หาก็ใกล้ลุยไม่มาแดกเรื่องไหน กูจะจำกล่าวเปรตนะไปอะ ว่าไปหุงข้าวตีที่ ปราบยาก ปราบยาก ปราบยางโบเนียน วันนี้วันเที่ยง กูไปในสวนยาง กูไปในสวนยาง ไปเห็นโจรยืนแขวดขี้ยางกูอยู่พอดี กูโมโห ไม่ใช่ทำพรือ กูร้องเพลงบ่าววีขึ้น โอ้ กูเป็นคนที่สนุกสนาน แม่งขี้ยางโจรนะอย่างหนุกเลย มึงไปกับใครไปเห็นโจร ไปกับเมีย ไปกับเมีย เมียมันเห็นว่าโจรลักขี้ยางกูวิ่งพ้นเสาธง เมียว่า ดู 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 มันวิ่งไปทางป่าดู พ้นเสาธงไปแล้วดู หิ้วไปประมาณ 20 กิโล อ๋อ เมียมึงก็หนุก อ๋อ เมียกูชอบแก่ตายกับบ่าววีอัน นั่น เอกชัยไปเล่นไปทุกรอบ ด้วยความที่ชอบบ่าววี หรอยตาย ชอบมาก ชอบมาก นี่แหลงถึงว่าเมียมึงชอบบ่าววี ชอบขนาดไหน ชอบขนาดนัก ชอบใครกับบ่าววีเมียกูอัน กลางคืนคืนไหนนอนไม่หลับก็เปิดเพลงบ่าววีแล้วเอาไข่กูทำกีตาร์นอนดีด นั่น มันดึงปลายให้ตึงแล้วก็กิด ติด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  เมีย มันดีดสายขาดเป็นยุ่มยุ่มมึงก็แหละ หนุกอีตาย วันนั้นลูกบ่าวมาเห็น ลูกบ่าวว่าทำไรอะพ่อ ทำไรอะแม่ แม่ดีดกีตาร์พ่อลูกเออวะ ลูกบ่าวก้มแลทิ้ง หรอยนะกีตาร์พ่อสายของลุยนะวะ ไซของนุ้ยไม่มีสายอ่ะ มึงว่าพรือ กูว่าของมึงอันกีตาร์โปร่ง ของพ่อกีตาร์ควาย อ๋อ นั่น ถือว่าแน่นอนไม่เครียด
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพฯ นี่มันเดือดร้อนมาถึงชาวใต้บ้างไหม
ครับ พี่น้องชาวใต้ไปอยู่กรุงเทพฯ ก็ต้องย้ายกันมาลำบาก น้าบ่าวผมย้ายไม่ทัน
ทำอาชีพอะไร
เป็นผู้พิพากษาอยู่กรุงเทพฯ โดดลงจากบัลลังก์ตายพ้น
แล้วกระโดดลงไปทำไมล่ะจ๊ะ
แกนั่งฟังข่าวสรยุทธ สรยุทธประกาศว่าตอนนี้กรุงเทพฯ น้ำท่วมมหาศาล น้าบ่าวว่ามหาศาลไม่นานฉันต้องจม อย่าอยู่เลยโดดหวาตายโหงพ้น นำขาดทุนมาถึงหลานบ่าวมันตกเลย เราทำพรือนี่จะเดือดร้อน ให้จะจี นี่กูยังนึกไม่ออกเตี้ยหมอ
ไซอะ
ว่า คือ ให้
ไอ้ไร
ว่ากูนึกไม่ออกนะ กูนึกไม่ออกทีนี่ว่าพี่เขยของน้าสาวมันใคร
แล้วพี่เขยของน้าสาวใคร
มึงนึกเลยที
พี่เขยของน้าสาว ถ้าว่าผัวน้าสาวเราเรียกน้าเขย ถึงพี่เขยของน้าสาว ไอ้ไรอยู่อะ พี่เขยของใครก็
ของน้าสาว
ถ้าน้าสาวได้ผัวเราเรียกน้าเขย ถึงเกี่ยวว่าไอ้ไร พี่เขยน้าสาว ใครหรอพี่เขยน้าสาว
พ่อมึงนั่นแหละ
อ๋อ เออ จริงดอกนะ
แต่พี่เขยน้าสาวเดี๋ยวใครโล
อ๋อ เออ แม่กูแกว่าน้าสาว แต่ผัวแม่กับพี่เขยน้าสาว
ได้กินข้าวโพดเพื่อ ต่อไปฉันคง ฉันคง อ๋อ เออ ได้กินข้าวโพด ไอ้โลกเพลงไอ้เราแต่มาว่า พระดีใจได้กินข้าวโพด เออ งั้นร้อยไตเพลงพุ่มพวง ร้อยไล่เพลงของพุ่มพวงขึ้นมาดีว่า ไม่รู้เป็นยังไง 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 เป็นอะไรอะ ไม่รู้ อ๋อ ร้องอยู่ครึ่งคืนแล้ว เพลงพุ่มพวงมีความหมาย อันนี้จริง แกดีการฟังเพลงนี่ฟังหลากหลายแตกต่างกัน แตกต่างกันเนี่ยจริง พี่น้องถือว่าคืนนี้มาคลายเครียดกันหนึ่งค่ำคืน เนอะ คนเราอย่าเครียดกับเครียดเนี่ยอายุสั้น อย่าเครียด เครียดเลยว่าอายุสั้น ทีนี้ไม่บายใจอะ นู่น มึงบอกกับกูไม่ต้องปิดบัง มีปัญหาเราช่วยกัน เพราะวันนี้เราว่างงาน ไม่มีคำสั่งจากองค์ราชา เราไม่ติดไปไหนกัน คุยแล้วไปบ้านกับเมียไม่จ่ายนอน อัน ช่วยเล็กเดือนก่อนมึงหวัง ได้แม่หม้ายพาเข้าโรงแรมกู มึงได้แม่หม้าย เออ ได้แม่หม้ายสองคน ไอ้คนหนึ่งกูถีบพลัดรถ ช่วยแม่เฒ่าสั่งให้กูถือพันธมิตร อัน โอ้ ไซแม่หม้ายใส่กระโปรงแดง แม่หม้ายใส่กระโปรงเหลืองเรียบร้อย แต่ถีบไซ กูถีบตอนที่มันลอกกระโปรงเหี่ยว มันถึงเว้นกางเกงในแดง กูตื้อว่าจ้องเปลือกจ้องกราบกูไม่จบ ฮันได้แม่ไม้คนนี้เลือกพาขึ้นโรงแรม ขึ้นโรงแรม มึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย จอยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมชั้น 3 กูในเมืองพอทำตายเข้าได้เข้าเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บดิ เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายกมึงรับ มึงรับพอมันตู้มากูรับ
อยู่ไหนอะ
กูว่าขับรถอยู่อ้าว เมียเชื่อตายโอ้มันถ้าเป็นเมียกูไม่เชื่อพืชขับรถพี่ละเอียดแป๊กให้รอยบูใจ มึงทำเพื่อกูเอาตัวจับไปเจอแกปัดลุ่มมันนะ แกมาพอเมียตาม
ทำไรอะ
กูว่าขับรถอยู่ ไปโชว์แกปัดลม แต่เมียก็จะลาดเลย มันวางเลยไม้มาวางมันจักปือมันว่าเพื่อ
มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนะตันเหยียบขึ้นเลยเลยที่
ทีนี้ตายมาตายไหมทำเพื่อปืนบือจ้องเลย อัน เมียก็ไม่ยอมเลย
นายเหยียบกันเลย
ทีนี้โจ้ยเจยมือจ้ามจอด ดังเก๊ก อัน ชาติเวียดนาเวียดนากว่าพี่เลน้อง เฮ้ยอย่าบอกเบรกแล้วมึงว่า ทีนี้มึงกัดเก็บแรงกว่าเก็บแล้วกูขับรถอยู่มันว่างไหมมาว่างมันไม่เรามันจำบูแล้ว อันตรงใจเลยมันว่าเพื่อ
มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนายลองเลยบีบแตรออกเลยที่วะ
แม่เจ๊น้อยดีนี่กูว่าอยู่ในโรงแรม ตดก็ไม่เหมือนเจ๊กัน อัน มึงทำเพื่อทีนี้กันเมียใจบีบแตรกุยโบเจ๊เดี๋ยวกระเจียวปดีจนกัน ชาติแรกยากับเด็กทุกวัน เจียงว่ามันไปคุ้มคืนเอาอีเจ้านูอีเจ้านวลมาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดน เก็บดีปลีร้อยดีปลีมูลสักกุณาให้ร้อยมูลสักกุณาขี้นอกกันแหละบู มาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดนลูกเบากูคุ้มคืน ขึ้นศาลกันอีเจ้านูให้การว่ามันไม่ผิด เพราะตีนมันอยู่ในกระเบนไอ้ลูกเบาว่ามันโกงโกงบงลำมาแดนไทย นั่น ลูกเบากูมีสิทธิที่จะซับลูกมุดซอยซอยซอยอ๋อ นั่น ลูกเบากูให้การว่ามันก็ไม่ผิดเพราะตีนมันอยู่ในไทยแต่อีเจ้าดูว่าเคยไปอยู่ในกระเบน นั่น ให้ลูกเคยช่องน้อยเจ้าข้ามแดนก็อยู่ ติดร่างพ้นแล้วติดร่างแล้วแต่ถ้าเผื่อนกูไม่ตายไอ้ขวาผ้าไปดิถ้าเผื่อนกูไม่ตายลูกกูไม่ติดร่างก็ไอ้เผื่อนมึงอ่ะบินลาดินโอ้ ฮันเผื่อน อยู่บ้านเราเราทำรังให้แกกินกล้วยทุกวันไอ้นั้นซะว่าบินลาดุงเลยไม่ใช่บินลาดิน
โอ้ นายวงหลานี่คบผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
คนเติบๆคบได้อะ อันในประธานาธิบดีสหรัฐเรียกว่าผมต้มกินสองห่อ คอย โอมาม่า
อ๋อ
โอมาม่านี่ใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ พอพองออกแล้วล้นถ้วยเลย น่าเดือดร้อน ว่างนี้ทำลำบาก บ้านเราไม่ใช่พึ่งเคย เมืองนครนี่เป็นเมืองที่แข็ง คนมาไหว้พระธาตุกัน เดือ วันนี้กูไปถึงจอดรถ คนนั้นชี้ ชี้ไปทางนี้ น้องไปทางนั้น จอดตรงนี้ ลานจอดไปวะ พอลงถึง ปาดอกไม้ไม้กำหนึ่ง พอคุยไป 30 30 เออ 30 ให้ทองกันสี่แผ่น เนื้อพอไปปลาในเราออกมาไหว้ตรงนี้น้องมา ถูกกัน ถูกกัน เออ ดอกบัวกัน พอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกล ตั้งไว้ในถาดนะน้องวะ ธุรกิจ เออ ธุรกิจเมืองนคร รวยคนเรา เออ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญ พี่น้องแควนๆ พี่ที่ขายดอกไม้อยู่ตรงนั้น วันนี้มาด้วยให้กำลังใจ แล้วคนคอนฉลาดพี่ กูเชื่อแม่ค้าหลาดหัวอิฐก็เหมือนจับได้หรอกกับกู เด้อ กูไปเจอลุงม่วงกว่าหวานไหมอะ ยายลุงม่วงเจอเนอะ
ให้ลงแลแต่ลูกมาที่เมืองเพชร ไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเพชรวันนี้ ลูกก็หวานเฉียบ ลูกก็ลงแลแต่หวานเฉียบเลย
เออ มึงว่าพรือ ว่าผมไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แต่แกว่าพรือ
ให้มาหวานแรง ลูกก็เปรี้ยวๆ หวานๆ กินกับเกลือได้แล้ววะ
เออ ฉลาด คนคอนนี้ฉลาด ฉลาด เออ ฉลาด ฉลาดร้อยแหละ เดือ ถือว่าหนุกกัน แล้วขี้ยางนี่สูนบ่อยก็ควร ไอ้โบลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลย ลักแล้วมันสัตว์จอกแต่กันแล้วกูเกลียด เดือ ปราบไม่ได้ ปราบยาก พวกนี้มันสร้างนกกรงรุ่นพิเศษแสนรู้ พามาแขวนไว้ตามกิ่งยาง พอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่าน นกกรงร้องบอกเจ้ามัน ร้องพรือ
แควกระวิด แควกระวิด แควกระวิด
เออ ปราบยาก ปราบยาก ปราบยากโบเนียน เออ